สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับน้ำสต๊อกนะครับผมให้วินเทอร์นะครับเป็นมื้อแรกของวินเทอร์นะครับ สิ่งแรกนั่นก็คือผักกาดขาวนะครับผมส่วนที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวหอมใหญ่นะส่วนที่สามนะครับจะเป็นหัวไชเท้าครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้าวโพดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของมะเขือเทศครับผม แล้วก็แครอทนะครับสุดท้ายเลยครับตรงนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการทำน้ำสต๊อกนะครับครับผมสิ่งแรกนะครับที่พวกผมจะพากันใส่นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับจะเป็นข้าวโพดนะครับเราก็จะเอาข้าวโพดใส่ทั้งหมดเลยนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับผมต่อไปนะครับแครอทนะครับเราหั่นไว้หมดแล้วเราก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อไปครับเราก็จะเอาหัวไชเท้านะครับที่เราเตรียมไว้เราก็จะเอาใส่ลงไปครับนี่ก็จะเป็นหัวหอมใหญ่นะครับหั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเทลงไปเลยครับ ตามด้วยนะครับกระเทียมนะครับผมกระเทียมที่เราเตรียมไว้ครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับที่เราหั่นไว้ สุดท้ายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นผักและทีเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับผมเราก็จะวางเรียงเลยนะครับ เราจะใช้เวลาต้มเพื่อให้น้ำผักเนี่ยออกมาให้มีรสชาติหวานเนี่ย อันนี้เป็นสูตรที่เราคิดมาเองนะครับดูจากดู YouTube ด้วยนะครับอันนี้เราก็จะต้มไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ได้น้ำสต๊อกที่ว่าเข้มข้นมากที่สุดอันนี้ก็จะเป็นอาหารของวินเทอร์นะครับมื้อแรกรู้สึกว่าตื่นเต้นมากถ้าคุณพ่อคุณแม่เตรียมของช่วยกันเลยนะครับผมครับพอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะครับน้ำเราก็จะใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเราก็จะให้ท่วมผักนิดนึง ทีนี้เวลาเราต้มไปเนี่ยครับน้ำมันก็จะเหือดแห้งลงไปอันนี้เราสามารถเติมน้ำได้เลยนะครับ เราไม่ใช่กูรูนะครับแต่เราดูจาก YouTube มาก่อนแล้ว อันนี้มีความตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าทำให้ลูกนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ต้มไปแล้วนะครับประมาณสิบห้านาทีครับ กำลังเดือดเลยนะครับ ครับเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำสต๊อกออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาบรรจุน้ำสต๊อกนะครับ ใส่ภาชนะแล้วก็จะเอาไปแช่ฟิตไว้นะครับ เพื่อที่จะอยู่ได้นาน ตอนนี้ผมก็สั่งซิลิโคนไปแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้มา ผมก็เลยใช้ภาชนะตัวนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเทใส่ภาชนะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็บรรจุใส่ผลิตภัณฑ์แล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเอาไป แช่ช่องฟรีซไว้นะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในการทำน้ำสต๊อกให้กับวินเทอร์แล้วนะครับ หากบ้านไหนสนใจนะครับ สามารถนำวิธีทำเหล่านี้นะครับ ไปปรับใช้ได้นะครับ